สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำการเติมแอลกอฮอล์เข้ากับ ตัวฉีดแอลกอฮอล์แบบพกพาครับ เมื่อเราออกไปนอกสถานที่ไม่ต้องพกกระปุกใหญ่ๆไม่ต้องนี้อยากแบบให้มันแนบไปกับ ชิ้นส่วนให้มันเท่ากับ เหมือนคล้ายๆโทรศัพท์ครับ ก็จะเป็นกระปุกรุ่นนี้ครับ สิ่งที่ผมจะมาในการแกะวันนี้ก็จะมี ไม้ตะเกียบแบบอยู่ที่บ้านไหนก็มีครับ อันนี้ก็หนึ่งอัน ส่วนอันนี้อุปกรณ์สำหรับคนที่มีอุปกรณ์ก็จะเป็นครีมครับเอาไว้หนีบเวลาดึงจุกออก แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ที่เรามีติดบ้าน แล้วก็ตลับที่เราซื้อมาครับอ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการเติมครับ ตัวนี้ครับตัวแอลกอฮอล์แบบพกพาซื้อมาจาก Shopee ครับ อันละสิบเก้าบาทสิบหกบาทแล้วแต่ ว่าจะเจอที่ไหนถูกหรือแพง รูปร่างเป็นอย่างนี้ครับวันนี้เรามาแนะนำ ขั้นต้นก็ ในการแกะวิธีการแกะนะครับขั้นต้นเราจะแกะออกหัวตัวที่กดก่อน ตัวนี้นะครับ แกะออกในการอันนี้เราใช้อุปกรณ์ใช้เล็บครับ กดเข้าไป แล้วก็ดันขึ้นครับ กดและดันขึ้น เพราะว่าในตัวกดมันจะมีเดือยล็อกอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับตรงหัวกดอันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองเราก็จะแกะขอบข้างๆนี่ครับ ข้างๆของ กล่องไอตัวกดของแอลกอฮอล์นะครับแกะออก ก็ใช้เล็บครับถ้าไม่ออกเราก็ หามีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ นี่ครับวิธีการแกะ แกะออกทีละข้าง แกะไล่ครับ อ่าออกแล้วครับ เมื่อออกจะเป็นอย่างนี้ครับชิ้นที่สอง อ่า ต่อไปครับชิ้นที่สาม ก็จะเป็น นี่ครับ กระปุกตัวที่ ใส่แอลกอฮอล์ตัวนี้ จะเป็นที่กดของแอลกอฮอล์เราจะเป็นเราจะถอดตัวนี้ออกเพื่อทำการเติมนะครับ ขั้นต้นก็คือการเอาครีมนะครับ จับเบาๆแล้วก็ดึงขึ้นครับ นี่ครับดึงขึ้นมา ก็จะเป็นรูครับสามารถ เทแอลกอฮอล์เข้าไปได้ครับ แต่ถ้า อยากเอามือดึงขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้ เล็บหน่อยหรือว่ากำลังหน่อยอันนี้ อีกอันหนึ่งก็เอาอุปกรณ์ใกล้ตัวครับแนะนำก็เป็นตะเขียบครับ เราจับสมมุติถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ครีมพวกนี้ เดี๋ยวดูนะครับ แล้วก็หนีบขึ้นมา นี่ครับ หนีบขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย ใช้ตะเขียบก็ได้ ดึงขึ้นมา ต่อไปก็เติมครับ ผมก็จะเอาจาก แอลกอฮอล์กระปุกที่มีอยู่ที่แล้วมีอยู่แล้วเอามาเติมใส่ วิธีการเติมก็เทลงไปเลยครับหรือว่าถ้ามีสลิงก็ เติมลงไปได้เลยครับ นี่ครับ ถ้าไม่อยากให้หกก็ นะครับดูดูนะครับดูวิธีการเติม เติมลงไปครับเติมลงไปเรื่อยๆถ้าหมดเราก็มาเติมพกพา เราเอาไปนอกสถานที่แบบง่ายๆใส่กระเป๋า เสื้อกระเป๋ากางเกงครับ พอเติมได้ระยะ เสร็จปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ไว้ก่อน ต่อไปก็ ทำการใส่จุกที่เราถอดออกมาก็คือง่ายๆไล่จาก ถอด สุดท้ายเข้าก่อนกดลงไปให้เสมอครับ ปุ๊บให้แน่น พอแน่นเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเอาเอามาเข้าตัว ตลับมันครับจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับดูครับ แบบนี้เลย เสร็จปุ๊บ เราก็เอาฝาที่เราแกะออกมา ฝาที่เราแกะออกมามันจะมีเดือยทั้งหมดสี่ สี่เดือยนี่ครับมันจะตรงกันกับ ตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็เอาทำทำการเอาเข้าครับ ดูให้ตรง เสร็จปุ๊บ กดเข้าไปครับ ไล่ขอบทุกขอบเสร็จปุ๊บ มันก็จะสนิทครับนี่ครับ ตามขอบสนิทเลย นี่ครับพอเข้าล็อกของมันเสร็จปุ๊บ ต่อไปครับหัวกดครับมันจะมีรูข้างหน้ากับฝั่งที่เรากดนี่ครับ รูด้านหน้าและตัวกด ส่วนตัวกดมันจะมีรูสเปรย์ออกนี่ครับเห็นไหมครับตัวรู เราก็นำเอาประกอบเข้าครับ เสร็จปุ๊บ กดลงไปทีนึงแล้วมันจะเข้าบล็อก นะครับได้ยินเสียงไหมครับดังแป๊กเลย เราก็กดใช้ได้เลยครับนี่ครับ เราก็สามารถพกพาไปได้ หมดก็มาเติมครับ งบกล่องมันอยู่ที่ สิบเก้า บาทที่ผมสั่งมานะครับ จาก Shopee หรือ Lazada หลายช่องทางครับ ลองเลือกนะครับเลือกดูครับ ก็จะมาแนะนำโดย ประมาณนี้ครับ ถ้า สนใจหรือว่าอยากรู้ส่วนไหนก็ทักมาทางข้อความ เดี๋ยวเราก็จะบอกได้ครับว่าเติมยังไง ใช้ยังไง นะครับ